หัวข้อ 8.1 นะคะ เป็นเรื่องของลิมิตของฟังก์ชันนะคะ ในส่วนของฟังก์ชันนะคะของตัวแปรเดียวนะคะ เราเคยนะคะเรียนเรื่องลิมิตของฟังก์ชันมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเราจะนะคะหาลิมิตของฟังก์ชันนะคะของ 2 ตัวแปรค่ะ ของ 2 ตัวแปรนะคะ 2 ตัวแปรนะคะ จะเป็นตัวแปร x กับตัวแปร y นะคะ โดยที่นะคะเราจะให้ f นะคะและ g นะคะเป็นฟังก์ชันที่หาลิมิตนะคะที่จุด x y เท่ากับ ab ได้นะคะ ในที่นี้นะคะพอเป็นฟังก์ชันของ 2 ตัวแปรนะคะ ก็จะเป็นคู่อันดับ x y แบบนี้นะคะ ถ้า f และ g เป็นฟังก์ชันที่หาลิมิตที่จุด x y เท่ากับ ab ได้นะคะ และ k นะคะเป็นค่าคงที่ใดๆ แล้วจะได้ว่านะคะ กฎข้อที่ 1 ค่ะ กฎข้อที่ 1 บอกว่านะคะลิมิตของ k เมื่อ x y เข้าใกล้ ab เท่ากับ k นะคะ อย่าลืมนะคะว่า k เป็นค่าคงที่นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสำหรับสูตรนะคะ หรือว่ากฎข้อแรกเนี่ยนะคะ ถ้าเราจะจำเป็นข้อความนะคะ ลักษณะคล้ายกับตอนที่เราเรียนแคลคูลัส 1 หรือลิมิตของฟังก์ชันของตัวแปรเดียวนะคะ เราจะจำว่าอะไร เราจะจำว่านะคะลิมิตของค่าคงที่นะคะจะเท่ากับค่าคงที่ค่ะ ลิมิตของค่าคงที่นะคะเท่ากับค่าคงที่ค่ะ นะคะ นี่เป็นกฎข้อแรกนะคะ ต่อไปเป็นกฎข้อที่2นะคะ กฎข้อที่ 2 บอกว่านะคะลิมิตของ x เมื่อ x เข้าใกล้ เมื่อ x y เข้าใกล้ ab เท่ากับ a และลิมิตของ y เมื่อ x y เข้าใกล้ ab เท่ากับ b นะคะ สังเกตกฎข้อที่ 2 ดีๆนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการหาค่าลิมิตอย่างที่เราเคยทราบมาแล้วนะคะว่าการหาค่าลิมิตนะคะมันก็เสมือนหรือคล้ายๆกับการแทนค่านะคะ ในที่นี้นะคะเรา take ลิมิตเมื่อ x y เข้าใกล้ ab นะคะ นั่นแปลว่านะคะ x ของเราเนี่ยเข้าใกล้ a y ของเราเนี่ยเข้าใกล้ b นะคะ เรา take ลิมิตนะคะของ x เมื่อ x y เข้าใกล้ ab นะคะ a เป็น x เป็นอะไร x เป็น a นะคะ เราก็แทนค่า x ด้วย a นะคะ เราก็เลยได้ลิมิตเท่ากับ a นะคะ ในขณะที่นะคะ เราหาลิมิตของ y เมื่อ x y เข้าใกล้ ab ตำแหน่งของ y นะคะก็คือ b นะคะ เพราะฉะนั้นลิมิตของ y เมื่อ x y เข้าใกล้ ab เราก็แทน y ด้วย b นะคะ เพราะฉะนั้นลิมิตก็จะเท่ากับ b นะคะ ก็นะคะจำง่ายๆนะคะสำหรับตัวนี้นะคะว่าถ้าเรามีนะคะลิมิตนะคะของฟังก์ชันนะคะซึ่งนะคะ x y เข้าใกล้นะคะ ab นะคะ เราจะแทนนะคะค่า x นะคะ ด้วย a เราจะแทนค่า y นะคะด้วย b ค่ะ นะคะจำง่ายๆนะคะสำหรับกฎข้อนี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นกฎข้อที่3ค่ะ กฎข้อที่3บอกว่านะคะ ลิมิตของ k นะคะคูณอยู่กับ fxy เมื่อ xy เข้าใกล้ ab จะเท่ากับอะไร จะเท่ากับ k นะคะคูณลิมิตของ fxy เมื่อ xy เข้าใกล้ ab ค่ะ นะคะ ในที่นี้นะคะเราดูนะคะว่าในที่นี้ k คืออะไร k ในที่นี้คือค่าคงที่ค่ะนะคะค่าคงที่นะคะไม่เกี่ยวข้องกับตัวแปร xy นะคะเพราะฉะนั้นนะคะเราสามารถจะนำค่าคงที่นะคะออกนอกลิมิตได้นะคะเราก็เลยได้ k นะคะคูณอยู่กับนะคะลิมิตของฟังก์ชัน fxy นี้นะคะ ค่าคงที่นะคะถ้าไม่เกี่ยวข้องกับตัวแปร xy นะคะนำออกนอกลิมิตได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นกฎนะคะการหาลิมิตนะคะของฟังก์ชันที่บวกลบกันอยู่นะคะฟังก์ชันที่คูณกันอยู่นะคะและฟังก์ชันที่หารกันอยู่ค่ะ นะคะในกรณีที่นะคะฟังก์ชันบวกลบกันคูณกันหารกันนะคะเราสามารถจะกระจายนะคะหาลิมิตของฟังก์ชันแต่ละฟังก์ชันได้นะคะหมายความว่าถ้าเราต้องการจะหาลิมิตของฟังก์ชันที่บวกลบกันก็กระจายไปหาลิมิตของ fxy หาลิมิตของ gxy แล้วค่อยนำค่าลิมิตที่ได้มาบวกลบกันนะคะ ในทำนองเดียวกัน ถ้าเราต้องการจะหาลิมิตนะคะของฟังก์ชันที่คูณกันอยู่นะคะในที่นี้นะคะคือ fxy คูณอยู่กับ gxy นะคะเราสามารถจะกระจายนะคะหาลิมิตของ fxy หาลิมิตของ gxy นะคะแล้วถึงค่อยนำค่าลิมิตที่ได้นะคะมาคูณกันแบบนี้นะคะโดยที่นะคะค่าลิมิตของ fxy กับค่าลิมิตของ gxy เนี่ยจะต้องหาค่าได้นะคะ ต่อไปนะคะเป็นกฎนะคะลิมิตของฟังก์ชันที่หารกันอยู่ค่ะ นะคะเช่นเดิมนะคะหรือเหมือนกับนะคะการคูณการบวกการลบเราสามารถจะกระจายนะคะลิมิตนะคะหาลิมิตของ fxy หาลิมิตของ gxy นะคะเสร็จแล้วก็นำค่าลิมิตที่ได้มาหารกันนะคะโดยเงื่อนไขนะคะของลิมิตของผลหารเนี่ยนะคะลิมิตของตัวหารจะต้องไม่เท่ากับ0นะคะลิมิตของตัวหารจะต้องไม่เท่ากับ0นะคะ ต่อไปนะคะเป็นกฎสุดท้าย กฎสุดท้ายนะคะ เป็นกฎการหาลิมิตนะคะของฟังก์ชัน fxy นะคะที่ยกกำลัง n ค่ะนะคะ เราทำได้ในทำนองเดียวกับนะคะลิมิตของฟังก์ชันที่บวกลบคูณหารกันนะคะ เราสามารถจะกระจายนะคะ กระจายอะไร กระจายหาลิมิตของ fxy ข้างในได้ แล้วถึงค่อยนะคะ ยกกำลัง n ค่ะ แล้วถึงค่อยยกกำลัง n นะคะ โดยที่ n ของเราเนี่ยนะคะเป็นจำนวนเต็มบวกนะคะเด็กๆนะคะ นะอันนี้